บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน ผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 22 เดือนตุลาคมในหัวข้อเรื่อง มุ่งหน้าสู่อันตราย และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม สุภาษิต บทที่ 27 ข้อที่ 8 ถึงข้อ 12 นะครับ พระธรรมสุภาษิตบทที่ 27 ข้อที่ 8 ถึงข้อ 12 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า คนที่เจินไปจากบ้านของตน ก็เหมือนนกที่เจินไปจากรังของมัน น้ำมัน และน้ำหอมกระทำให้ใจยินดี และคำเตือนสติอันอ่อนหวานของเพื่อน ก็เป็นที่ให้ชื่นใจ อย่าทอดทิ้งมิตรของเจ้า และมิตรของบิดาเจ้า และอย่าไปที่เรือนพี่น้องของเจ้าในวันลำบากยากเย็นของเจ้า เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ ดีกว่าพี่น้องที่อยู่ห่างไกล บุตรชายของเราเอ๋ยจงฉลาด และกระทำใจของเราให้ยินดี เพื่อเรา จะตอบบุคคลที่ตำหนิเราได้ คนหยั่งรู้เห็นอันตรายและซ่อนตัวของเขาเสีย แต่คนเขลาเดินเรื่อยไป และรับอันตรายนั้น คุณผู้ฟังครับ ในปีค.ศ. 1892 ผู้ป่วยอหิวาตกโรค ได้แพร่เชื้อโดยไม่ได้ตั้งใจผ่านแม่น้ำเอลเบอร์ ไปยังเมืองฮัมบูร์ก ซึ่งเป็นแหล่งน้ำประปาทั้งหมดของเยอรมัน และภายในเพียงไม่กี่สัปดาห์พลเมือง 10,000 คนก็ได้เสียชีวิต คุณผู้ฟังครับ 8 ปีก่อนหน้านั้นนักจุลชีววิทยาชาวเยอรมันที่ชื่อ โรแบร์ต ค็อก ได้ค้นพบว่าเชื้ออหิวานั้นมากับน้ำ การเปิดเผยของค็อกได้กระตุ้นให้เจ้าหน้าที่ประจำเมืองใหญ่ในยุโรป ใช้งบประมาณกับระบบกรองน้ำเพื่อป้องกันแหล่งน้ำของพวกเขานะครับแต่ผู้ที่มีอำนาจในฮัมบูร์ก ไม่ได้ทำอะไรเลยโดยอ้างค่าใช้จ่ายและก็หลักวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็นที่น่าสงสัย พวกเขาเพิกเฉยต่อคำตักเตือนอย่างชัดเจนนี้ในขณะที่เมืองของเขาเคลื่อนไปสู่ความหายนะอย่างควบคุมไม่ได้ คุณผู้ฟังครับ จากพระธรรมสุภาษิตก็มีหลายเรื่องนะครับเกี่ยวกับพวกเรา ที่เห็นปัญหาแต่ก็ไม่ยอมลงมือทำ คนหยั่งรู้เห็นอันตรายและซ่อนตัวของเขาเสีย เมื่อพระเจ้าทรงช่วยให้เรามองเห็นอันตรายที่อยู่ข้างหน้าเป็นเรื่องปกตินะครับที่จะดำเนินการเพื่อจัดการกับอันตรายนั้น เราเปลี่ยนเส้นทางอย่างมีปัญญา หรือว่าเราเตรียมพร้อมโดยระมัดระวังตามความเหมาะสมตามที่พระองค์ทรงจัดเตรียมให้ ซึ่งก็คือเราทำบางอย่างนะครับการไม่ทำอะไรเลยก็ถือว่าเป็นความผิดปกติอย่างที่สุดแต่ถ้าว่าเราทุกคนก็อาจจะพลาดสัญญาณเตือนภัยแล้วก็เดินโซเซไปสู่ความหายนะได้ นะครับพระวจนะของพระเจ้ากล่าวว่าคนเขลาเดินเรื่อยไปและรับอันตรายนั้น คุณผู้ฟังครับ ในพระคัมภีร์และก็ในชีวิตของพระเยซูนั้น พระเจ้าได้ทรงเปิดเผยให้เห็นหนทางที่เราจะดำเนินตามและทรงเตือนถึงอุปสรรคที่เราจะต้องเผชิญอย่างแน่นอนนะครับ หากเราโง่เขลา เราก็จะเดินอย่างรวดเร็วและก็มุ่งหน้าไปสู่อันตราย แทนที่จะเป็นเช่นนั้น ขอให้เราเอาใจใส่พระปัญญาของพระองค์แล้วก็เปลี่ยนเส้นทาง เมื่อพระองค์ทรงนำเราด้วยพระคุณของพระองค์ และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า เมื่อใดที่คุณปฏิเสธพระปัญญาของพระเจ้าบ้าง และ คุณเรียนรู้ที่จะตอบสนองต่อคำเตือนของพระองค์ให้ดีขึ้นได้อย่างไร และเดินทางมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์ได้ฟังพระองค์และหลีกหนีเสียจากอันตรายเมื่อพระองค์ทรงตักเตือน จึงอธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ทั้งสิ้นในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมาอย่างทีมงานของเรานะครับหรือสนใจสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวันเพื่อติดต่อขอรับหนังสือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวันซึ่งไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ติดต่อผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวัน ตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และสามารถสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข 02 718 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่กับรายการในครั้งต่อไปขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ทางจะคดเคี้ยวสักแค่ไหน ขอเดินต่อไป ในทางพระองค์ เขาสูงแค่ไหน ข้ามทะเลลึกเท่าไร ให้พระองค์คอยจับมือฉันไป สิ่งใดที่พระเจ้ากำหนดไว้ แม้ยากแค่ไหน ฉันก็จะทำ เมฆที่มืดดำจะไม่ทำให้ท้อใจ เพราะรู้ว่าพระองค์นำฉันไป เส้นทางที่เจอ มันอาจไม่สวยงามต้องเจอขวากน้ำและอันตรายแต่ฉันวางใจ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ จะยากสักแค่ไหน สุดท้ายจะเกิดผล ที่งดงาม สิ่งใดที่พระเจ้ากำหนดไว้ ฉันก็จะทำ แม้ยากเพียงใด เหมือนดังต้นไม้ แต่งกิ่งใบให้สูงใหญ่ จะขอให้พระองค์นำฉันไป เส้นทางที่เจอ มันอาจไม่สวยงามต้องเจอขวากน้ำและอันตรายแต่ฉันวางใจ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ที่ยากสักแค่ไหน สุดท้ายจะเกิดผล ที่งดงามแม้ทางที่เจอ มันอาจไม่สวยงามต้องเจอขวากน้ำและอันตรายแต่ฉันวางใจ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ที่ยากสักแค่ไหน สุดท้ายจะเกิดผล ที่งดงามที่ยากสักแค่ ไหน แต่ฉันจะผ่านไป ด้วยพระองค์